ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐโปรดเวไนยสัตว์เสมือนหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางส่องประทีปในที่มืดให้คนตาดีสามารถมองเห็นได้ ขอกราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์และเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปครับผม เจริญธรรมมายังสาธุชนพุทธบริษัทผู้มีบารมีพร้อมทั้งหลาย บัดนี้ก็เป็นเวลาอันพอสมควร จะได้มาพูดกัน ถึงเรื่องว่า ความที่มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นวุ่นวะวุ่นวายในชีวิตนั้น มันจะมีสภาวะธรรมชาติอยู่สองอย่างคือ สภาวะที่ยังไม่บังเกิดซึ่งความปรุงแต่งหรือว่าความจริงอันเป็นที่สุดกับสภาวะอันมีความปรุงแต่งคือความจริงอันเป็นสมมุตินะ คือสมมุติสัจจะและปรมัตถ สัจจะสองอย่าง ในทางด้านสมมุตินั้นคือว่าเห็นอย่างนี้ไม่เป็นอย่างนี้เนี่ยยังเห็นอะไรไปแบบเนี้ย เป็นสากลเป็นสากลทั่วไปที่ไม่ว่าสัตว์หรือว่าคน ไม่ว่า ประเทศไหนๆก็ดีทั่วโลกเนี่ยเห็นแบบนี้ก็คือเห็นแบบนี้ เหมือนกันหมด แมว หมาเห็นแบบนี้ก็เห็นแบบนี้นกเห็นแบบนี้ก็เห็นแบบนี้เราเห็นแบบนี้ก็เห็นแบบนี้ได้ยินแบบนี้ ก็แบบนี้ ในลักษณะอย่างนั้น อันนี้คือความจริงอันเดิมแท้ของมันมันเป็นของมันแบบนี้ในชีวิตประจำวันของเราจะต้องเจอกันทุกคนตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับ เสร็จแล้วถ้าเห็นแล้วไม่เป็นอย่างนี้คือว่าเห็นไปแล้วมันมีชื่อเทียบเคียงของมันเห็นไปแล้วว่ามันเป็นน้ำมันเป็นภูเขา มันเป็นไม้ อะไรแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยถ้าเห็นไปโดยที่มันมีชื่อที่เทียบเคียงอะไรต่างๆเนี่ย มันจะไปเกิดขึ้นจากความพอใจและความไม่พอใจใน ชื่อสมมุติหรือชื่อเทียบเคียงของมันแบบนั้น ในลักษณะแบบนี้ ไอ เราลองคิดดูสิว่ามัน มีอยู่เราเลยความจริงไปอะความจริงที่มันมีอยู่แต่เราเลยไป เราเลยไปเพราะเลยไปถึงชื่อของมัน ชื่อแล้วก็ความหมายของมันในชื่อเทียบเคียงของมันในความเป็นจริงว่า รู้อย่างใดก็รู้อย่างนั้น ได้ยินอย่างไรก็ได้ยินอย่างนั้นรู้สึกอย่างไรก็รู้สึกอย่างนั้นอย่างเอาน้ำผึ้ง <coughs> เทใส่ปากช้อนหนึ่งเนี่ย ความรู้สึกเนี่ยเป็นสากลเหมือนกันเหมือนกันหมดแต่พอคำพูดออกมามันหวานมันหอมอะไรแบบเนี้ย นั่นคือเป็นสิ่งที่เทียบเคียงต่อทางด้านความเป็นจริง ในลักษณะแบบนี้แล้วเราก็ให้ความหมายกับไอ้สิ่งที่เป็นชื่อเทียบเคียงเนี่ยกันอย่างมากเลย กันอย่างมากจนเลยจากความเป็นจริงในสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยินสิ่งที่รู้สึกจริงๆอย่างนั้นน่ะ แล้วก็ไอ้ความเป็นจริงอันที่ เดิมๆของมันที่มันยังไม่สมมุติอะนะ ก็ไม่ใช่ว่าจะไปอยู่อะไรตรงนั้นเพียงแต่ สังเกตดูชำเลืองดูแอบดูเพื่อความเข้าใจ เพื่อความเข้าใจว่าในชีวิตตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับเนี่ยที่ว่ายังมีชีวิตอยู่มันมีสองลักษณะนี้เกิดขึ้นเพื่อเรียนรู้ธรรมชาติในกฎของธรรมดาเพื่อความเข้าใจเท่านั้นเอง ในระหว่างที่เราพอใจและเราไม่พอใจเราคิดฟุ้งซ่านใดๆก็ดีมันล้วนที่จะเป็น ชื่อเทียบเคียงของความเป็นจริงของมันอย่างนั้นเมื่อความเป็นจริงของมันอย่างนั้นเนี่ยอย่างที่เราเห็นไปอย่างเงี้ยอย่างที่เรารู้สึกอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างเนี้ยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้โดยที่ มันไม่มีอะไรเลยแต่ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรโดยสมมุติเนี่ยมันจะมีอะไรอย่างมากมายนะมันมีอะไรอย่างมากมายคืออะไรอ่ะ บางครั้งก็จะอธิบายเรื่อง วิญญาณคือตัวรู้ก็ได้เพราะตัวรู้เนี่ยมันก็ไปรู้ ชื่อสมมุติใช่ไหมมันไปรู้ชื่อสมมุติแล้วมันก็ปรุงแต่งอะไรต่างๆไปจะเรียกว่าความปรุงแต่งจะก็ได้จะเรียกว่าชื่อเทียบเคียงก็ได้จะนำเข้าไปให้เข้าใจในมุมไหนก็ได้ ในลักษณะแบบนี้มันก็จะไปจุดเดียวกัน การที่มีชื่อเทียบเคียงมาอย่างเงี้ยแดด สายน้ำ ต้นไม้ ความสวยงาม อะไรในลักษณะเงี้ยมันเป็นชื่อเทียบเคียงแต่สิ่งที่เห็นจริงๆก็คือเห็นแบบนี้เห็นแบบนี้ก็เป็นแบบนี้ เนี่ยในลักษณะแบบนี้มันจะวน รอบตัวเราอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เราเกิดจนตายมันเป็นลักษณะอย่างนี้ตั้งแต่เกิดจนตาย ธรรมะไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งซ่อนเร้นเป็นสิ่งที่เข้าใจอะไรไม่ได้ธรรมะก็คือทางด้านความเป็นจริงธรรมะก็มีอยู่สองอย่างคือธรรมะแห่งที่มีชื่อเทียบเคียงเป็นชื่อสมมุติและก็ธรรมะความจริงอันเป็นที่สุดที่มันไม่มีการสมมุติมาก่อนอย่างนี้เห็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้พอมีชื่อสมมุติมาแบบนี้เป็นไม้ อย่างนี้เป็นเสียง ใช่ไหมความจริงไอ้คำว่าเสียงเนี่ยมันเป็นชื่อเทียบเคียงมาทีหลังเนี่ยได้ยินแบบนี้ก็คือแบบนี้ จะเรียกมันเสียงก็ได้จะเรียกมันก้อนหินก็ได้จะเรียกมันเหล็กก็ได้จะเรียกมันใบไม้ก็ได้จะเรียกมันรถก็ได้ จะเรียกอะไรมันก็ได้ แต่ความเป็นจริงของมันก็คืออย่างนี้ เนี่ยได้ยินเป็นสากลหมดไม่ว่าแมวหมานกหนู หรือคน สัตว์ต่างๆได้ยินแบบนี้ก็คือแบบนี้แต่คราวนี้มันไม่เป็นแบบนี้อันเนื่องมาจากมันไปคิดปรุงแต่งในชื่อเทียบเคียงของมันมันจะเป็นอย่างเงี้ยในชื่อเทียบเคียงของมันแล้วสมมติมันก็คือสมมุติอะนะสมมุติมันก็คือสมมุติ ไอ้ความเป็นจริงมันก็คือความเป็นจริงของมันแบบนั้น การที่ เห็น อย่างไรก็เห็นแบบนั้นได้ยินอย่างไรก็ได้ยินแบบนั้นได้กลิ่นอย่างไรก็ได้กลิ่นอย่างนั้นลิ้มรสอย่างไรก็ลิ้มรสแบบนั้น เมื่อได้ยินมาพร้อมชื่อเทียบเคียงแล้วรู้สึกอย่างไรมันก็รู้สึกแบบนั้น มันเป็นอย่างนั้นเลยโดยที่มันไม่มีความหมายอะไรเลยมันไม่เคยมีอะไรอยู่จริงๆเลยมันไม่เคยมีคนมีสัตว์มีต้นไม้มีพระอาทิตย์พระจันทร์มี สายน้ำมีแสงแดดมีภูเขามีต้นไม้มันไม่เคยมีอะไรพวกนี้อยู่จริงตามที่เราพูดกันเนี่ย มันไม่เคยมีอะไรแบบนั้น การที่เราพูดไปเราจะพูดว่าอะไรก็ได้เราจะมองเข้าไปเห็นเราจะว่า น้ำแข็งใสก็ได้เราจะว่าสุกี้ก็ได้เราจะว่าแจ่วฮ้อนก็ได้ในตรงเนี้ยเราจะสมมุติมันว่าอะไรเราจะพูดว่าอะไรก็ได้เป็นป่าไม้เป็นภูเขาแต่สิ่งที่เห็นก็คือเห็นแบบเนี้ยเห็นแบบเงียบสนิทเห็นแบบสงบเห็น อย่างที่มันเห็นน่ะมันไม่มีอะไรจริงๆเห็นไหมว่าเราติดชื่อสมมุติและชื่อเทียบเคียงกันเนี่ยจนเข้าใจว่าสิ่งที่มันเทียบเคียง มาจากสิ่งที่เป็นจริงโดยคำที่สมมุติชื่อของมันนะมาสร้างปัญหาอย่างมากมายปานใด เห็นไหมว่า มันเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้คือ การที่เรามาฟังกันทุกวันเนี่ยฟังเพื่อเข้าใจว่าในระหว่างที่เราคิดปรุงแต่งเราคิดในชื่อเทียบเคียงของมันในความเป็นจริงที่ตามองเห็นจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสกายสัมผัสมันไม่ได้มันบอกว่าหนาวเย็นอุ่นร้อนอะไรเราไม่เคยสื่อสารอะไรกับตัวเองว่าหนาวเย็นอุ่นร้อนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งในระหว่างที่มันสัมผัสจริงๆยืนกลางแดดมันก็รู้สึกแบบนั้น มีอากาศหนาวเย็นเข้ามามันก็รู้สึกอย่างนั้น แต่พอจะพูดจะสื่อสารบอกว่าหนาวเย็นบอกว่าร้อนอย่างเนี้ยมันก็ไม่ใช่ความรู้สึกแบบนั้นมันไม่เป็นสากลไงความรู้สึกอันเป็นสากลความรู้สึกอันเดิมแท้ก็คือรู้สึกอย่างไรก็รู้สึกแบบนั้นเป็นลักษณะอย่างนี้เพื่อเพียงแค่เรียนรู้ถึงความเข้าใจถึงทางด้านความเป็นจริงของมัน มันจะ หมดความบวกและความลบในชีวิตนั่นแหละสันติมันจะเกิดขึ้นจะไปในแง่มุมใดก็ได้จะบอกว่าความคิดปรุงแต่งเป็นปัญหาก็ได้จะบอกว่าวิญญาณกระโดดเข้าไปรู้ในสิ่งใดแล้วเกิดปัญหาก็ได้จะพูดถึงเรื่องภาษาสมมุติที่มันสมมุติขึ้น แล้วก็ความเป็นจริงก่อนที่มันจะสมมุติจะพูดอย่างนี้ก็ได้จะอย่างไรก็ได้เพียงแต่เราชำเลืองดูแลดูแล้วเห็นสังเกตดูในชีวิตประจำวันสิ่งที่มันเกิดขึ้น ทำให้ปรากฏการณ์ให้มันรู้สึกได้ตอนสมมุติเราก็รู้ว่ามันกำลังที่จะสมมุติเนี่ยเราจะเห็นความรู้สึกอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมเราก็ไม่ได้ไปอินไปฟินกับความรู้สึกนั้นเมื่อไม่ไปอินไปฟินกับความรู้สึกนั้นก็เห็นมันเป็นธรรมชาติที่มันทำงานตามธรรมชาติเนี่ย มันจะกลับสู่ธรรมชาติอันเป็นหนึ่งอันเดียวกันทั้งหมดในสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยินสิ่งที่รู้สึก นั่นคืออิสระเสรี ใช่ไหมอิสระเสรีกับธรรมชาติคืนสู่ธรรมชาติ ในลักษณะอย่างนั้นแล้วธรรมชาติคืนสู่ธรรมชาติก็ไม่ใช่ภาษาแบบนี้ว่าธรรมชาติคืนสู่ธรรมชาติมันก็ไม่ใช่มันเป็นของมันอย่างนั้นแหละ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันจึงบอกกล่าวอะไรกันไม่ได้เลยเพียงแต่พูดกันคุยกันฟังกันเพื่อความเข้าใจเท่านั้นเองเข้าใจอะไรก็ไม่รู้เพราะว่ามันไม่มีชื่อเมื่อมันมีชื่อขึ้นมามันก็เป็นสมมุติเท่านั้นเองในความเป็นจริงมันไม่มีชื่ออะไรมันเห็นอย่างที่มันเห็นได้ยินอย่างที่มันได้ยิน ในลักษณะแบบนั้นมันก็ไม่ได้มาสื่อสารกับตัวเองว่าตอนนี้มันกำลังได้ยินนะเนี่ยใช่ไหมโยมบอกตัวเองไหมว่าตอนนี้กำลังได้ยินไม่ได้บอกใช่ไหมมันได้ยินมันก็ได้ยินเลยอย่างเงี้ย เอาพริกเข้าปากมันก็รู้รสเลยมันก็ไม่ได้บอกตัวเองด้วยว่ามันรู้รสมันรู้ไปเลยมันเป็นอย่างนั้นมันเห็นมันก็เห็นไปเลยมันเห็นมันก็เห็นแบบเนี้ย เนี่ยแต่ชื่อเทียบเคียงโดยความคิดเนี่ยมันก็ ยาวไกลออกไปเพราะความจริงความคิดเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันทุกข์เพราะความคิดนะจะพูดว่าทุกข์เพราะความคิดก็ได้แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอกมันคิดของมันไปอย่างนั้นนะมันคิดอะไรก็ไม่รู้ เพียงแต่เราไปให้ค่าให้ราคาในสิ่งพวกนั้นเท่านั้นเองว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยว่ามันเป็นการที่พูดไม่ดีจริงๆไม่ควรพูดจริงๆไม่ควรกระทำจริงๆอันเนี้ยเราไปคิดว่าอะไรมันควรมันไม่ควรอะไรอย่างนี้เท่านั้นเองแต่ถ้าเราเข้าใจตามความเป็นจริงแล้วว่าชั่วชีวิตของเราเนี่ยตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับมันวนอยู่แบบเนี้ยความจริงอันเดิมแท้ทำความจริงอันเป็นที่สุดและความจริงอันเป็นสมมุติมันวนอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเพียงแต่สังเกตและเข้าใจการทำงานของกฎธรรมดาของกฎธรรมชาติแล้วเราก็เข้าใจธรรมชาติแล้วก็คืนธรรมชาติ สู่ความที่ไม่ใช่มีชื่อสมมุติว่าตัวตนคนสัตว์ ในลักษณะแบบนี้เพียงแต่ความเข้าใจเท่านั้นเองธรรมะอยู่กับความเข้าใจเมื่อเข้าใจแล้ว เราลองคิดดูสิว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยตั้งแต่เราตื่นนอนจนหลับอะเราเห็นอย่างนี้เป็นแบบนี้ เราได้ยินแบบนี้ เป็นแบบนี้เราลิ้มรสแบบนี้เป็นแบบนี้เราสัมผัสแบบนี้เป็นแบบนี้รู้สึกแบบนี้เป็นแบบนี้โดยที่มันไม่มีชื่อสมมุติคิดว่าวันนั้นมันจะมีปัญหาอะไรกับเราไหม เวลามันนึกก็เป็นอย่างนั้นมันไม่ได้ไปตีความหมายว่ามันอดีตหรือมันอนาคต อะไรแล้วก็เห็นมันเป็นอย่างนั้นการทำงานของมันเป็นอย่างนั้นดูดิ ลองพิจารณาดูโยนิโสมนสิการดูว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นไหมมันจะมีบวกมีลบไหมใน24ชั่วโมงตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับถ้าเกิดว่ามันเป็นในลักษณะแบบนั้นใช่ไหม เอาเพียงแต่เรียนรู้ตามความเป็นจริงของมันไปเรื่อยๆค่อยๆเดินไปด้วยกันแล้วก็ฟังไปเรื่อยๆเพื่อความเข้าใจเข้าใจอะไรก็ไม่รู้ล่ะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าอธิบายไปเข้าใจในคำอธิบายมันก็เป็นสมมุติเป็นสมมุติเป็นสมมุติของมันไปในลักษณะอย่างนั้น สมมุติก็คือสมมุติ ความจริงก็คือความจริงเป็นลักษณะอย่างนั้นแหละ และความจริงและความสมมุติเนี่ยก็วนรอบอยู่ตลอดเวลาไอ้ความเป็นจริงจะไปยึดเอาตัวตนว่าตรงนั้นเป็นความเป็นจริงนั่นคือตัวตนของเราจริงๆเราเห็นจริงๆอะไรมันก็ไม่ใช่ในระหว่างที่มันเห็นมันไม่ได้บอกว่าชื่อนายนั้นนางนี้เป็นผู้เห็นเป็นผู้ได้ยินเป็นผู้ลิ้มรสมันก็ไม่ใช่ มันเป็นของมันอย่างนั้นน่ะพอเกิดสมมุติขึ้น มานั่นแหละมันก็ไปมั่นหมายตรงสมมุตินั่นน่ะทั้งที่สมมุติมามันจะไปแปลเป็นอะไรไม่ได้เลยก็ไปมั่นหมายว่าไอ้สิ่งสมมุติน่ะเป็นเราเป็นเขา เป็นตัวตนคนสัตว์เป็นหนาวเย็นอุ่นร้อนอ่อนแข็งจริงๆ เป็นในลักษณะอย่างนี้นะวันนี้ก็คงสมควรแก่เวลาแล้วล่ะก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เจริญธรรมะสวัสดีขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลเห็นตามความเป็นจริงทุกท่านเจริญธรรม